เธอนั้นบ่ห่างเหินใจเรียกเอิ้นหาแม่คนดียามเป็นสายลมนอนคิดถึงจนใจ ใจเธอนั้นคือกันบ่น้ออุ่นนกกับแมวกับแมวใจนั้นบ่คิดถึง เป็นทอดตลอดนาทีคิดถึงอรดีนั่งคอยทุ่ง แม่ถามให้ จะมานอนตะเวน มาเลยแก้มบุ่มอิดรวมเย็นหนุ่มบ้านไกลมาอยู่ที่ ขึ้นไปหน้าคงไม่ถึงเมื่อแม่น้ำพึ่ง จะเพียงทางห่างตอน โอ้มานอนตะเวนแต่แม่ โอ้กันเด้อแม่เด้อ รับตากันนั่งพันเห็นเจ้ายามเมื่อเศร้าลุกขึ้นล้างหน้าลืมบีบยาใส่แป้งสีฟัน มันเป็นหายหลงลืมบ่อยๆใจสลอยคักแท้คุณแม่กระดาษเปลี่ยนบ่ขาดเกินความหักบางจิตขอถวายชีวิตบ่หักไกล ให้คนเยย มาทะแม่ ผู้ใดปรบมือขอให้มีเงินล้านในกระเป๋าครับ ขอบพระคุณหลายๆ ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ เจ้าของตลาด ขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ท้องที่ท้องถิ่นทุกๆท่าน ขอบคุณพี่น้องหน้าเวทีที่สละเงินในกระเป๋ามาอุดหนุน สละเวลามาให้กำลังใจกับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยในมื้อนี้ครับค่ำคืนพิเศษกรณีพิเศษนะครับ หาโอกาสมาหาพี่หาน้องนั่นที่ปีหนได้มานะครับ พี่น้องฟังสายมื้อนี้กลับมานะครับ หลายคนพอสมควรมาตั้งแต่หัวค่ำเลย ขอบพระคุณหลายๆครับ พี่น้องหนองคายเฮาก็เช่นเดียวกันนะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะแรงเชียร์แรงใจแล้วก็ของฝากจากพี่จากน้องที่มาเติมพลังให้กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อย อีกหนึ่งผลงานโชว์พิเศษ ฉลอง10 ปีหมอลำใจเกินร้อยครับ
นะ
นานเนิ่นนานแค่ไหน ที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกัน ว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ ก็ไม่เคยมี จนเลิกมองหา แต่แล้วก็มีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม นานเนิ่นนานจากนี้ ที่คำว่ารักจะได้ทำงาน ห่วงใยเมื่อยามใกล้กัน และคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล มีแต่ค ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจ จะไม่มีวันหวนคืนกลับมา ก็เพราะว่ามีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม ช่วยเปิดแฟลชแล้วก็ ยกขึ้นสูงๆได้ไหมครับ เติมแสงให้กับหมอลำใจเกินร้อยได้ไหมฮะ ขอแฟลชโทรศัพท์คนละหนึ่งดวงครับ หยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วก็เปิดแสงยกขึ้นสูงๆ สร้างสีสันแล้วก็บรรยากาศในวันนี้ครับ ก็เพราะว่ามีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น ขอบคุณหลายๆเด้อ สวยมากครับ คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม ขอบคุณแสงทุกดวงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ฮะ 140 บาทของทุกท่าน มีความหมายสำหรับหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ ยกขึ้นสูงๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ใครมีแสงขอให้โชคดี ขอให้เจอคนดี ขอให้ได้รับโอกาสดีๆ ผู้ใดบ่มีแสงในมือขอให้ถืกตั๋วเด้อ ขอให้ถืกต้มถืกตั๋ว เฮ็ดอีหยังก็ขอให้ถืกคนมาตั๋ว ให้คนมาล้างสมอง ที่สำคัญให้ผิดกันกับผัวเด้อ สาธุ แล้วบางหาละคนละนอนเสยเตยเว้ยอยู่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ขอบคุณหลายๆ ปรบมือรับโชคกับเจ้าพ่อมังกรทองครับ ฉลอง 10 ปีของหมอลำใจเกินร้อย หลากหลายงานโชว์พิเศษ มื้อนี้เอามาฝากมาต้อนเป็นกรณีพิเศษนะครับ สำหรับพี่น้องสาคาย พี่น้องหนองคาย เดือนนี้หลายพื้นที่จัดงานบ่ได้นะครับ